พระคาถาเทพนิมิต พระคาถาเทพนิมิตนี้ใช้ภาวนาพระคาถาเทพนิมิตแล้วเป่าลมไปให้ต้องตัว จะทำให้ดวงจิตเขาอ่อนหรือใช้ควันบุหรี่ก็ได้ ใช้ในด้านค้าขายหรือติดต่อลูกค้าดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า มะอะอุโอมพรหมจิตตัง พระพายเจ้าเอ๋ยจงพัดเอาดวงจิตชื่อผู้ที่เราต้องการ มาสู่ดวงจิตของข้าพเจ้าจงพัดเอาดวงจิตของข้าพเจ้าไปสู่จิตของชื่อผู้ที่เราต้องการ สัมภหุลาอาปัตติโยอาคัจ Chaiya อาคัจฉาหิเอหิจงมา พระคาถาเทพนิมิตนี้ห้ามใช้ในทางที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย หรือเดือดร้อนเป็นอันขาด มิฉะนั้นพระคาถาเทพนิมิตนี้จะเสื่อมลงทันที